สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Luckyduck โชคดีมีเป็ด และพี่เป็ดอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้นะคะพี่เป็ดก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดินชมสวนกันนะคะ กับน้องหมาพาเพลินเดินชมสวนของเรานะคะทุกคน พบกับ รายการน้องหมาพาเพลินเดินชมสวนได้นะคะ ทุกวันอังคารนะคะ ทุกคน พี่เป็ดจะลงคลิปให้รับชมกันนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันได้เลยค่ะ ไปน้องไปที่ลำธารกัน ไปลูกไป และตอนนี้นะทุกคน พี่เป็ดก็อยู่บริเวณท้ายสวนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ลำธารกันนะทุกคน ก็ถึงแล้วนะคะ นี่ก็เป็นลำธารท้ายสวนของเรานะคะทุกคน ชมบรรยากาศก่อนนะคะ มีน้องสองคนมาหากุ้งกันด้วยนะคะทุกคน ก็จะเป็นกุ้งตัวเล็กๆสีฟ้าที่อยู่ในลำธารนะคะ แล้วก็มีน้องหมามาด้วยนะคะทุกคน อาบน้ำเหรอลูก <laughs> และวันนี้นะทุกคน พี่เป็ดก็จะพาทุกคนนะคะ มาเก็บก้อนหิน ก้อนหินนา ที่ลำธารกันนะคะทุกคน เพื่อที่จะไปประดับตู้ไม้น้ำของเรานะคะ แล้วก็เราก็จะเก็บพืช เล็กๆไปด้วยนะคะ พืชจิ๋วไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปทำตู้ไม้น้ำนะคะทุกคน นี่ วันนี้เราก็มาเลือกอุปกรณ์กันก่อนนะคะ เราก็จะใช้หินลำธารนะคะ ซึ่งเป็นหินธรรมชาตินะคะ หินแบบนี้นะคะจะมีมวลเบานะคะ ทุกคนไม่หนักนะคะ
นี่ที่นี่ตัวสีฟ้าของแท้
และที่สำคัญนะคะ ก็จะมีสีที่แตกต่างนะคะทุกคน ก็จะมีทั้งสีส้ม
นี่เห็นหัวไหมเห็นหัวไหม
สีดำ สีขาวนะคะ วันนี้พี่เป็ดก็จะเน้นที่สีดำไปนะคะทุกคน เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม
พี่พี่นี่นี่นั่นนั่น
กด
มันเข้าในกอกระดาษเอ้ยกอใบไม้หนึ่งสองสาม
กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของพี่เป็ดนะคะ
เอามันเข้าไปในรูแล้ว
นี่นะทุกคน นี่เรามาดูน้องเขา
เฮ้ยพี่มันหายเข้าไปในซอกหินแล้ว
จับกุ้งสีฟ้ากันนะคะ
โอ้ยจบแล้วพี่มันหายเข้าไปแล้ว
เราก็แงะก้อนหินออกนะคะทุกคน
เฮ้ยพี่มันหลุด
กุ้งก็จะอยู่ใต้ก้อนหินนะคะ แล้วเราก็
ปิดบังไว้ก่อนรอบหน้าได้มาหา
ตัก นะคะทุกคน นี่เป็นหินนะคะ ที่พี่เป็ดเก็บมานะคะทุกคน เพื่อที่จะนำไปทำตู้ไม้น้ำนี่ทุกคนเห็นกุ้งสีฟ้าไหมคะ
นี่ไง ออกมาแล้ว เฮ้ยมันไหลตามน้ำว้าว
และต้นไม้จิ๋วที่เราจะเก็บวันนี้นะคะ ก็นี่นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ พี่เป็ดก็ไม่ทราบนะคะว่าเป็นต้นอะไรนะคะ แต่มันก็สวยดีนะคะ ก็เก็บไป ปลูกในตู้ไม้น้ำของเราได้นะคะทุกคน วิธีการทำตู้ไม้น้ำนะคะ พี่เป็ดก็ มีวิธีทำนะคะทุกคน เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยวเราหาอุปกรณ์กันครบแล้ว เราก็จะมาจัดทำกันนะคะทุกคน วันนี้น้องหมาพาเพลินเดินชมสวนก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกับพี่เป็ดใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของพี่เป็ดนะคะทุกคน